จะดอกใหญ่ๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดใส่กระตากันค่ะ เห็ดถ่านนะคะ เห็ดถ่านกำลังเกิดเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ เห็ดถ่านค่ะ ตัดตัดเอาเลยนะคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ เห็ดถ่านค่ะ เต็มเลยค่ะ เนี่ย เต็มเลยค่ะ นะคะ สวย สวย สวยค่ะ เอาค่ะ เพราะว่ามันแต่แอนนั่นแล้ว ได้เคลียร์แล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่าน
เอ้ย กูได้เห็ดละโงกสองดอกน้อย บ้าน
สวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ สวยๆ เต็มเลยค่ะ แต่ดอกใหญ่ๆนะคะ เอาหมดค่ะ สวยสวย โอ้ย มาอยู่ในเนาะ ดอกสวยๆค่ะ สวยๆค่ะ ดอกสวยๆค่ะ ยังใหญ่เลย เห็ดขอบขาวค่ะ ดอกสวยๆ เห็ดหน้างัวด้วยค่ะ เห็ดหน้างัวนะคะ โอ้โห ไม่เอาค่ะ เอาไว้ทานขี้ไก่เดียนกินด้วยค่ะเด้อ ขี้ไก่กือกำลังสวยๆเลยค่ะ เต็มอยู่ค่ะ เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่ด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ สวย เห็ดเขาไข่ค่ะ สามสี่ดอก สามดอก เก็บค่ะ เก็บค่ะ อ้าวโลนไปไหนเนาะ เก็บค่ะ เห็ดขอบ แป้งหรือว่าเห็ดขาวขาวขาวขอบขาวด้วยค่ะเด้อ เห็ดมันปูด้วยค่ะ เห็ดมันปู เก็บเอาเก็บเอาค่ะ กำลังเกิดเต็มเลยค่ะ กำลังเกิดเต็มเลยนะคะ อันนี้ครับเห็ด มันปูค่ะ ดอกของแท้นี่ค่ะ อันนี้เห็ดเขาไข่ด้วยพี่น้องโอ้ดอกเหมือนไง เห็ดเขาไข่ค่ะ ดอกแบบใหญ่เลยค่ะ อันนี้มันมองไม่เห็นค่ะเห็ดเห็ดขอบขาวนะคะ เห็ดขอบขาวเด้อพี่น้องโอ้ แตกบ่เนาะบัดนี้ มันบ่แม่นเห็ดเขาไข่มันเห็ดหน้าขาวโอ้ยเห็ดเขาไข่เห็ดเขาไข่พี่น้องเห็ดเขาไข่ โอ้ไม่เอานะคะเน่าแล้ว มีเห็ดตาแดงด้วยค่ะ เห็ดคอแดง เต็มเลยค่ะ กำลังเกิดเห็ดกอแดง เห็ดกอแดงนะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ สวย กำลังเกิดเต็มเลยค่ะพี่น้อง กำลังเกิดเต็มเลย กำลังเกิดกำลังเกิดกำลังเกิดเห็ดกำลังเกิดจ้า เต็มเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เต็มเลยค่ะ เห็ดยางลาย เปีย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  อ้าวไปไปตัวไปที่ ขากล่องมาเดี๋ยวมาลืมค่ะ เปล่าน้ำเขา โอ้เก็บเห็ดกระแตกกระจักกระจักกระจาย เก็บเก็บ สวยค่ะสวย เจ็บแล้วก็ตัดขาค่ะพี่น้องเอ้ยบางไข่นกอีหยังเนี่ย
ไปเป็ด
อยู่ในป่าเอาไข่นกเป็ดพะนะเพิ่นว่า ว่าเอาดอกเด้อ เห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดผึ้งหวานเด้อค่ะเด้อ เจ็บค่ะเจ็บดอกสวยๆขอซะเด้อเจ้าของเขาเอ้ยขอซะ
จะเป็นคนใจร้อนแต่เฮ็ดแตกเบิด
อ่าได้หนึ่งดอกนะคะ สวยค่ะสวย สวยค่ะสวย ทาน อืมแต่ดอกยังไงหมอยางงามเลยค่ะ เออ ทานดอกมันใหญ่เลยค่ะเอองามหักงามเนี่ย ก็ทาน เดี๋ยวสิไปหาอีกเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ค่ะจ้ะ ดอกมันใหญ่เลยค่ะ เฮ้ย จ้ะ ดอกมันใหญ่เต็มหน้าจอเลยค่ะ เห็ดทานค่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆด้วยค่ะ อือเรียกว่ามือบังกองเลยเอาหยากอึดอึด แค่พี่น้องเลย สะอาด
มาเก็บเห็ด ฮะ สวัสดีจ้ามาเก็บเห็ดจ้า ได้ผู้ดากะตา หลายๆค่ะ
พี่เด้อค่ะหล่นกระตาเลยค่ะ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ดเด้อค่ะกรกฎาค่ะ
ดอกดอกนี่พี่น้อง